โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ เจได้อยู่สิบได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณสิบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสิบเรียบร้อยคุณผู้ชม
คืออ่ะถ้าลง สี่ร้อยเค หนีเลย มาเลยหรือเปล่าวิไม่โดด ชอบ ก็กราบสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอ่อ ผมค่อนข้างตึงเลยนะทุกคน คือผมไปโดน เอ่อหลายเกมมามากเลยอะแบบนอกรอบอะที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะแบบผมอยากอัดคลิปโชว์ให้ดูแบบตอนผมโดนอยู่นะ คือผมไปโดน โอ้โหหลายอะหลายเกมจัดอะสาวธงสาวถ้ำ โอ้โหเอาผมหนัก ผมบอกเลย คือตอนนี้ผมกำลังมาตามทุนคืนอยู่นะทุกคน ตามทุนคืนเนี่ย ผมว่าเกม กระต่ายเนี่ย เป็นเกมที่แบบเหมาะกับการตามทุนคืนมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปกันเลยดีกว่า คือกำลังร้อนเลยทุกคนแบบ โดน โดนทั้งบาร์ โดน อุ้ย โดนเลยหรือเปล่า อุ้ย ไม่โดด โดนหลอก คือโดนทั้งบาร์ โดนทั้งบอลนะทุกคน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ร้อยเท่ามันจะมาง่ายเกินไปเปล่า กำลังบ่นเลยอะ เลือกโคตรถูกอะ คือผมไปตามมาหลายเกมมากเลยนะ พวก พวกเกมตามทุนอะ ผมชอบมาเล่นพวกเนี้ยแหละ ไอ้พวกกระต่าย พวกวัวโดด เสือโดด เออ สวย ขึ้นไป คือผมโดนหนักจริง แบบ โห ค่อนข้างแบบ อุ้ย ฟรี เอาหน่อยดิเพื่อน โดนแบบ โดนอะทุกคน ไม่ใช่แบบ น้อยๆอะ เห็นคือเห็นผมบวกเยอะอย่างงี้ใช่ปะ แต่ผมก็โดนเยอะเหมือนกันอะ เออ บอก ผมบอกจำนวนไม่ได้นะ บอกแค่ว่าเยอะอะ มันจะเข้ามาตามแบบ เอาทุนคืนเล็กน้อยถึงปานกลางนะทุกคนแบบ กดข้ามเลยได้ปะ ผมว่าได้เท่านี้เนี่ย เออ เห็นนะ อุ้ย สามสิบฟรีเนี่ย เกมกระต่ายผมชอบเล่นอย่างเงี้ยแหละ อุ้ย มาอีก มาอีกเหรอ โอ้โห โดดต่อเนื่องเลยว่ะ เมื่อกี้ออกไปเท่าไหร่นะ หมื่นกว่าใช่ปะ แต่เกมกระต่ายอ่ะ ผมว่าข้างนอกอ่ะ ดีกว่า ข้างนอกเห็นปะ เมื่อกี้ฟุกมาเฉยเลยอ่ะ อันร้อยเท่าอ่ะ งงเลยอะ ปกติจะมายากนะ แล้วผมเคยได้แบบ มาปั่นเล่นๆน่ะ คือผมเอาเงินกงล้ออ่ะ ผมได้กงล้อมาเท่าไหร่วะ ร้อยหนึ่งมั้ง แล้วผมมากดเบ็ดสามเล่นๆ ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แบบกะมาปั่นเล่นๆก่อนนอนอะไรเงี้ย มันเข้าคูณห้าร้อยได้มาพันห้างงๆเลยอะ แบบ เออ เงิน เงิน ไอ้เงินกงล้อนี่ค่อน เออ มาที่สามหมื่นโอเค สวยสวย ไอ้เงินกงล้อนี่แบบ ค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมแบบ รู้สึกว่าเงินกงล้อมัน มันจ่ายดีอะ โอ้โห ผมว่าเราเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า โอ้โห เบ็ดห้าพันเลยเหรอ ขึ้นมาที่สองพันดีกว่า ไปสามสิบหมุนเหมือนเดิม เออ เกมนี้ผมชอบเล่นอย่างนี้เว้ย ทีละสิบหมุน สิบหมุน สิบหมุนอย่างเงี้ยแหละ แล้วมันจะชอบมีแบบช็อตที่แบบ อยู่ดีก็มา เออ อยู่ดีก็มาสิบหมุน สิบหมุนไปเรื่อยๆ โหแต่ผมโดนหนักจริงทุกคน เฮ้ย กดสามสิบทีดีกว่า เริ่มเงียบละ เออ จ่ายบ้าง อุ้ย สวย ได้มันจะ อุ้ย สี่หมื่น อุ้ย ตัวทองนี่จ่ายแบบแพงมากนะ ลายละ ลายละสองหมื่นเลยเหรอ ลายละสิบเท่านะ โดดเลยหรือเปล่า อุ้ย ไม่โดด โดดหลอก โอเค สวย ไป เออ เท่าไหร่ หกหมื่นป่ะ เออ เนี่ย ไอ้กระต่ายผมชอบตรงเนี้ยเนี่ย คือ อุ้ย สวยครับ สี่หมื่นสอง โอเค ทุนเราเริ่มได้กลับคืนมาละ โดดเลย นี่เต้นเร็วๆอย่างนี้โดดแน่ โอเค สวย เต้นเร็วๆอย่างนี้โดดแน่ฮะ ไป เออ สองหมื่น โอเค สวยอยู่ เพื่อน เออ อี ไอรูปแบบเกมก็จะประมาณว่า อันเนี้ยก็จะเป็น เงินลง อุ้ย ร้อยเค โอ้โห ไม่จ่ายเมื่อกี้ ลงครบห้าอันนะ ถึงจะจ่าย ถ้าไม่ถึงห้าอันคือไม่จ่ายนะ ก็คือลงว่าวไปเลยนะ รูปแบบเกมก็ประมาณนี้ มันจะไม่เหมือนพวกเสือพวกอะไรเงี้ยนะ คือคูณสูงสุดคือห้าร้อยนะ ก็คือไอ้กรอบทองทองเงี้ย ลง ลงมาแบบคูณห้าร้อย โอเค มาที่ สาม สามร้อยเคแล้วนะ ผมว่า คิดถูกจริงว่ะที่มากระต่ายอะ เวลาเดิมนะ เรา เวลานี้ก็ประมาณสี่ทุ่มนะ คือผม ผมเล่นตั้งแต่สองทุ่มอ่ะ ผมโดนอ่ะ แบบสองชั่วโมงเป็น สองชั่วโมงที่โดนรัวๆเลยทุกคน เนี่ย โอ้โห ผมว่ารอบมันเริ่มมาละอุ้ยไม่เอา เอาสักเบ็ดสามพันดิ สามพันสักสามสิบที ไป ดูกันยาวๆไปนะ นี่อุ้ย บูมชากาลากา มาที่สาม สามร้อยสามสิบเคเลยอ่ะไอ้เหี้ย อุ้ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะฮะ เฮ้ย เนี่ยกระต่ายอ่ะมันมันเป็นเกมตามทุนจริงๆนะ แบบใครโดนหนักๆมา มาแก้กระต่ายได้นะ แต่กระต่ายก็เคยกินผมเหมือนกันนะเกมนะ อุ้ย เนี่ยแต่เวลามันมันจ่ายอะมันจ่ายสะใจมากเลยอะกระต่ายอะ ผมอยากได้อีกสักร้อยเคว่ะ ร้อยเคนี่ได้คืนมาอยู่นะ หรือว่าพอดีวะ โดดไหม โดดเถอะ อุ้ยไม่โดด เอาไงดีวะอ่ะผมขอสิบทีสุดท้าย ผมไม่โลภดีกว่าวะทุกคน เอาแบบ สิบทีสุดท้าย พอ คือเอาเอาเอาทุนคืนมาบ้างอ่ะก็คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ครบหมดเลยนะ ถือว่ายังยังได้คืนอยู่ ยังได้แบบไปต่อเกมอื่นต่ออยู่นะ อุ้ย อุ้ยค่อนข้างเงียบเลยอะ อ่ะคืออ่ะถ้าลง สี่ร้อยเค หนีเลย มาเลยหรือเปล่าอุ้ยไม่โดด ชอบโดดหลอกให้หัวร้อนนะเว้ยเออสวยเท่าไหร่หก หกสิบเค ยอด ไปต่อ คือถ้าลง สี่ร้อยเค เราเราพอเลยนะ เข้าเลย เข้าเหอะ อืมโดดหลอกอย่างเงี้ย เอามาสักทีนึง อุ้ย เนี่ยมันมันชอบหลอกต่อเนื่องอ่ะให้หัวเสียอุ้ยเออสวย โอ้โห ถ้าแบบ ตัวเลขเป็นสีม่วงอ่ะก็คือบ้านแตกอ่ะทุกคน ผมว่าลง ห้าร้อยเค แล้วหนีดีกว่า สี่ร้อยห้าสิบเค ไป คือมันมันมันยังไม่ได้คืนอ่ะเออเข้าใจปะคนคนตามทุนนะทุกคน อ่ะโดดทีนึง ถ้าโดดทีนึงเลิกเลย ขอโดดทีนึง โดดทีนึงพอเลย อุ้ย สวย เท่าไหร่วะเนี่ย หก อุ้ย อุ้ย ร้อยยี่สิบเคเลยเหรอ กี่วิธีอ่ะ หนึ่ง อุ้ย สวยอยู่ สี่วิธี โอเค เลิกได้เลยนะเนี่ย อุ้ย มาอีก สวย หกสิบเค เอาไงดี คือผมก็ยังไม่ได้คืนหมดนะ พอดีกว่า ทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะ กระต่ายนะ โคตรมานะ แบบมานอกดีจัดเลยอะ มานอกแบบ โห จ่ายดอกแรกอะ ร้อยเค แบบงงๆอะ เนี่ยผมชอบเกมสไตล์พวกกระต่ายพวกวัว เพราะมันอย่างเงี้ย คือมันเน้นเร็วอะ เออ เน้นจบเร็วอะทุกคน โอเค วันนี้ Big Win ก็ Big Win Slot ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน ผมขอไปตามเกมอื่นต่อก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชม แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวมาดูเกมหน้าว่าผมจะไปเล่นเกมอะไรนะทุกคน ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ